สวัสดีครับวันนี้ร้าน J-Fishing เราก็มาแนะนำสินค้ากันอีกเช่นเคยนะครับ สินค้าที่เราจะแนะนำกันในวันนี้นะครับก็คือคันเบ็ด รุ่น MAGNUM นะครับของทาง ค่าย Forte นะครับ ของบริษัท Adventure โอเคครับอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างเล็กน้อยนะครับก็มีเสียงรถแทรกนิดหน่อย โอเคครับคันตัวนี้ เป็นคันสไลด์นะครับหรือบางคนอาจจะเรียกคันเสาอากาศ ตัวนี้เป็น คันเนื้อกราไฟต์นะครับปลายจะเป็น ไฟเบอร์ตัน ตัวนี้สามารถพกพาได้สะดวกครับคันสั้นๆอย่างที่เห็นในภาพนะครับจะเรียงกันอยู่4ขนาดถ้าเป็นตัวนี้7ฟุตครับตัวนี้9ฟุตตัวนี้10ฟุตแล้วก็ตัวนี้12ฟุตครับ เรามาดูครับ ในกล้องเห็นจะชัดครับ วัสดุเป็นโลหะนะครับตัวนี้เป็นกราไฟต์ นะครับอันนี้เป็นคัน7ฟุตนะครับ210เซน คัน MAGNUM นะครับ เดี๋ยวซีดเป็นโลหะนะครับ อันนี้ แต่งลายเงินเงินเหมือนเป็นเกล็ดเพชรนะครับ ตัวนี้แหวนรองเป็นแบบ2ชั้นครับ อันนี้ก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ แล้วก็ตัวนี้ มีแหวนล็อก2ชั้นกันคายได้ครับ นะครับ ที่เห็นในภาพนะครับจะเห็นว่า ตัวเฟรมไกด์จะเป็นสเตนเลสนะครับแล้วก็ตัววงไกด์ข้างในก็จะเป็นสีทองครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปลอกสำหรับล็อกไม่ให้คันไหลออกมานะครับ ถ้าเป็นคัน7ฟุตไกด์จะมีอยู่4ตัวนะครับ ถ้าตัว9ฟุตกับ10ฟุตก็จะมี5ตัวแล้วก็12ฟุตก็จะเป็น6ตัวครับ นี่ครับ ปลายจะเป็นปลายไฟเบอร์ตันนะครับ จะได้ งัดได้อย่างสบายใจไม่ต้องกลัวหักครับ นี่ครับ นะครับ ตัวนี้ ถูกออกแบบมาสำหรับให้ใช้กับ เหยื่อน้ำหนักอยู่ที่ 20 กรัมถึง 40 กรัมนะครับ อาจจะไปเล่นเป็น ตีเหยื่อปลอมที่น้ำหนักเยอะหน่อยหรืออาจจะเป็นพวก ลงทะเลเล่นเซิร์ฟพอได้อยู่ครับ นี่นะครับ ตัวนี้ขนาด 9 ฟุต แบงก์ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ ตัวนี้ด้วยความที่เป็นกราไฟต์น้ำหนักจะไม่ค่อยมากนะครับน้ำหนักค่อนข้างเบาพอสมควรเลย ก็ตัว นี้ กันลื่นครับ นี้สามารถเปิดได้นะครับ ข้างในไม่มีอะไรครับมีแค่ จะเห็นอยู่เป็นไอ้ คันซ้อนๆกันอยู่นะครับ ก็ตัวนี้ 10 ฟุตครับ นี่ครับ เป็นปลายไฟเบอร์ตันสีเขียวเหมือนกันครับ แล้วก็ตัวนี้ 12 ฟุตครับ ตัวนี้น้ำหนักจะเยอะนิดนึงครับ คันตัวนี้น้ำหนัก โทษทีครับราคาจะอยู่ที่แค่ เบาๆแค่หลักร้อยต้นๆเท่านั้นครับเผื่อว่าถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อทางร้านเราได้นะครับ หรือจะมาดูของจริงก่อนได้ครับที่พิกัดร้านจะอยู่ที่เยื้องๆกับ เซเว่นหน้าสถานีรถไฟนครสวรรค์นะครับหรือว่าถ้าไม่สะดวกมาดูเองก็อาจจะ ติดต่อกับ ทางร้านได้นะครับ โอเคครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ให้ภายในคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับผม